เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ถามว่าทำไมผมฟังดู เสียงผมฟังดูเหนื่อยๆใจก็ไม่ต้องแปลกใจนะ แล้วกูมาเกิดกลางเกาะวันนี้ ไม่เป็นไร วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Mod Pixelmon กันนะฮะ เย่ pokemon ที่ผมเลือกมานั่นคือ นี่ บุคุโร่เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะ จริงๆ ส่วนของพวกนี้ก็นะ ไปหมดเลย เพราะ เราไม่อยู่ที่นี่แน่นอน 100% เจะไฟเหรอฮะ เจ้ากระรอกโง่ๆเป็นไงล่ะเจะถ้าพายุใบไม้เข้าไปเป็นไง รู้ซึ้งซะเถอะ ไปอีกสักทีหนึ่ง อ้าวเฮียคุณรู้ซึ้งอะ มุโคร ไม่ ไปสักทีหนึ่ง นั่นแหละ ชนะเว้ย แล้วทำไมกูไม่ทุบแต่แรกกล่องไปหมดเลยวะ กระตุก ไม่นั่น เอาพัซเซิลดีกว่า เจอแต่ตัว เองเป็นธาตุไฟฟ้า แล้วมายุ่งกับธาตุนกเนี่ย เอ้ย ธาตุบินนี่นะ เหนื่อยใจ ร้องไห้แล้ว ร้องเล่า ฟ้องแม่หน้าจริงจัง เบอร์รี่ เบอร์รี่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราเกิดที่ไหนวะเนี่ย ไบโอมอะไร มาดูไงวะ หาแป๊บนึงนะทุกคนใจเย็นๆ มันดูไงวะ โอเค เอาเป็นว่าใครรู้ก็บอกผมแล้วกัน เพราะผมจะไม่รู้ <laughs> ได้แล้ววะ งั้นเราจะเซฟนี่ไว้ก่อนว่า จุด เกิด จุดเกิด confirm done เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะวาร์ปตรงนี้ได้ และที่สำคัญ GA Game Rule Keep Inventory 2 ต้นสุดตรงนี้แหละ เพราะว่ากันของตกไว้ก่อน ใช่ เพราะว่าถ้าของตกนี่ผมคงเลิกเล่นสักพักใหญ่ๆอ่ะ เอ้ ในเหนือเนี่ยในเหนือวะ F3 วิ่งใช้ไม่เป็นอยู่เอาไงดีวะ Beach อ๋อ biome beach ทะเล ก็มีชีวิต ขอโทษนะผมไม่ลองครับ ไปเลยเรือน้อยคอยใจ ทางไหนเหนือ เรือไปทางนี้แล้วกัน ออกเดินทางตามหาแกนหลาย คนละเรื่องกันดีกว่า เอ้ยเดี๋ยว อ๋อตกใจตกใจ เฮ้ยมีสายไฟตรงนั้นใช่ไม่เป็นไร เอ้ยใหญ่ใหญ่เอาแผนที่ก็บอกอยู่ด้วยว่าทิศไหนทิศเหนือ อะไรของวันนี้ ทุกคนไม่ต้องตกใจกับ ทะเลคาถาไหนนะ นั่นแหละใช่เลย การ์ดจอกากเกิน เพราะทุกคนก็อย่าลืมช่วยกันกด sub กดไลค์กดแชร์กด sub ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดดิ่งด้วยนะ แล้วคุณจะกด shift ทำไมเนี่ยโอ้ย ต่อ ผมว่า part นี้เราน่าจะแค่เดินทางตามหาแกนไลน์ อย่างเดียว part ต่อไปก็น่าจะนั่นแหละ ตามหา power center เพื่อรักษามุขโลกของเรา ไกลไกลแค่ไหนคือฉันจะไกล ช่วยบอกเธอ ไกลแค่ไหนคือฉันละแสเท เพลงเขาเสียหมดเลย อ๋อ ทุกคิดว่าเกาะใหญ่ไหม ผมว่าไม่อะ แต่ว่ายังจะลงอยู่ดี ลองดูก่อนเพิ่มมีอะไรให้สำรวจ มากกว่านี้ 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 แต่จะเป็นเซนเตอร์จะเป็นที่ดีมากเลย ดีต่อผมแล้วก็ดีต่อมุขโลงผมมากจริงๆ อย่า โอ้โหเลิกคุย เลิกคุยจากนี้ต้องเลิกคุย เอ๊ะ safety ตัวเองหน่อยดีกว่า ไม่ค่อยมี กิบเบอรี่ผม pokemon ได้ปะวะ เอ้ยผมว่ากอใหญ่วะ เบลเพลย์วะเนี่ย แพลน แพลน ก็โอเคอยู่มันการสร้างบ้านสร้างบ้าน แต่เราไม่สร้างบ้านเราจะเกาะ Pokemon Center แดกเหมือนเดิม เป็นไง วิธีของการเล่น pokemon Pixelmon คือการเกาะ pokemon แดกเอ้ย Pokemon Center แดกตลอด ยอดอะไรความคิดกูเนี่ย จะเจอไหมเนาะ มีเบอร์ทะเลทรายอยู่ ถือว่าดี ถือว่าดี แต่ถ้าเป็นไปได้เอ้ย เดี๋ยวมาจับ เดี๋ยวมาจับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาจับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอก เพราะตอนนี้ต้องหา Pokemon Center ก่อน เหมือนพวกเราก็นอนน็อกไปแล้วทุกคน เดี๋ยว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น่าเบื่อที่สุดของการเล่น pokemon Pixelmon นะฮะทุกคน ก็งั้นก็ทำใจไปก่อนแล้วกัน ผมรู้ทุกคนก็พยายามจะกอกัน แต่ผมไม่ให้กอหรอก ตัวต่อไป เอ้ย ไม่มีจริงเหรอ สปิน เดินแบบสปินนะ จะไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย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  เจอแล้ว เจอแล้ว อุ้ย เจอแล้ว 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 โอ้ย โอ้ เกิดอะไรวะ ไม่รู้อะ ในสุดเราก็เจอสักที ว้าว บ้าน โอ้โห โคตรสวยเลย เตียง ต้องใส่เข้ากันการที่ ทุบหลังคาสินะ สวัสดี ด็อกเตอร์จอร์จ โอ้ potion เราจะ mark ที่นี่ไปว่า เราเจอแล้ว เราขอตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่า center ได้แล้ววะ <laughs> พวกนี้ไม่น่าผ่านไปต่อดีกว่า ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วผมว่าน่าจะฟาร์มที่นี่อยู่แล้ว ตรงนี้กูเรียก เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่เนโม ไม่ใช่แวทเขาเรียกว่าอะไรวะ กินินจา เกโคงะมาดีกว่าโหแย่ว่ะ ฟาร์มสบายเนี่ย แล้ว คอยคิงอยู่ไหน เรื่องมาเขาให้ตีคอยคิงก่อนใช่ไหมทุกคน ใช่ เป้าหมายของคลิปนี้คือหา Pokemon Center แต่ผมก็เจอไปแล้วซะงั้น ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้ งั้นเปลี่ยนเป้าหมายต่อไป คือการ หาคอยคิงตบจนเวล 16 ก่อนแล้วกัน ผมขอเวล 10 ก่อนแล้วกัน เวล 10 แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่อีกที แต่ก่อนจะเวล 10 กูยังหามุคุโร่ เอ้ย กูหา คอยคิงไม่เจอเลย อะไรวะเนี่ย ทำไมกูเจอนู่นนี่ ทำไมกูเจอนู่นนี่เร็วเร็วจังวะไปเออ พอดีเลย ปกคลิป ตรงนี้ปกคลิปแหละ แชะ ต้นตรงนี้เลยเหรอวะ ได้เหรอ น่าจะได้แหละ
Goli. Goling.
อ๋อพิกเอ้ยซีรีส์นี้ Pixelmon ผมจะไม่มีการตัดต่อนะ บอกไว้ก่อน ใครหวังการตัดต่อจากคลิปนี้เชียวล่ะ มันต้องมีอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ Where are you Koi King Koi King Hello กูต้องการคอยคิง กูไม่ต้องการมึงไอ้เฟน คอยคิงกูอยู่ไหน เอ้ย เจอแล้ว คอยคิงเวลเท่าไหร่ ไหนที่ผมต้องการเวล5ไปเลย อ้าวคอยคิงเรา ได้ละ รีบ กูจะ ชอบเป็นไงล่ะ แท็กเกอร์พุ่งชนไปเลยมุคุโร่ ไปเลย เย้เวลอัพ เทคออต้องการอาหาร ฟุบ save เลย save ตรงนี้แหละ save โง่ๆตรงนี้แหละ เดี๋ยว เอา โอเคเจอ Pokemon Center อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เจอสองที่เลยเหรอ อะไรครับเนี่ย เอาคุณตรงนี้มีคุณจอย ไม่เป็นไรกูยึดตรงนี้ ยึด potion ให้หมด แล้วก็ mark ไปว่า กดผิดแก Center ถู ทำไมคนง่ายๆอย่างวะ เหี้ยวะ ไอ้ นี่คือ แก๊ง มูฟ แม่มึงอย่าหวัง ไอ้ แถวนี้มีอะไรน่าสนใจอีกปะวะ ไม่มีมั้ง map นี่คือการ generate map ของผมหรือว่า หรือ นี่คือ map ผม bug หรือมันจะ generate ถูกต้องแล้วหรืออะไร แล้วบ่นอะไร แล้วคอยคิงนั่นไงคอยคิงเจอมึงแล้ว คอยคิงจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร จะตามล่าฉันไม่รู้แกเป็นใครแต่ฉันจะตามล่าแก ลิฟโลโลลิฟ ลิฟโลนั่นมัน ดีบ๊อบปะวะไม่รู้ว่า easy take อ๋อ ถ้าเจอคอยเอ้ยถ้าเจอ pokemon นานอีกครั้งนี้ผมช็อกจริงๆนะ ช็อกจริงๆนะบอกก่อน คือแบบเจออะไรก็ กูยังไม่มีที่คูด คอยคิงรอกูเกิน คอยคิงแล้วกูจะว่ายน้ำตามทำไมกูไม่วิ่งวะเนี่ย มึงจะไปไหน เฮ้ย ตรงหลัง ฮ่าไม่ถึง ผ้าไม่โดน อ้าวอย่าวิ่งผิด เอายาฉันคืนมา เอายาผมคืนมา ขึ้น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 ก่อนจะขาดอากาศ แกกำลังจะทำเราตายกันหมด สุยาป้า กูจะฟาร์มจริงไหมเนี่ย บอกเลยการปางผมนะโคตรแม่นนี่ไงบอกแล้วไปเลย โอ้ easy ก็นะงั้นแล้วอ่ะ นี่คือการจำลองการชำแหละเนื้อ pokemon เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะไม่พูดอะไรรุนแรงแบบนั้นดิลืม ไอ้ เย เอพิคัน โตะ สีเหลืองด้วยเก็บกดผิดเก็บ ว้าวแอปพลิคอนเยอะเลย ว้าว ชมพู เก็บ ชมพู น้ำเงิน เหยียบ มีอะไรอีกไหม นั่นพอแปลว่าตัวยังใหญ่เลย โอ้ยจะได้ฟาร์มไปเนาะ เฮ้ยจะฮึบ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  เอ็งไปอยู่ตรงนี้เนี่ย ลงไปเลย อ่ะ ลงไป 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 จำลองการ ฆ่า pokemon นะฮะ อ้าวกำลังจะจับเลย ไปเลย โคตรแม่น ช่วยไปเลยว่าโคตรแม่นเลย ฮะ บ้านะ เวล5ไม่ท่าตีกันเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ แกใช่คอคิงที่ฉันรู้จักจริงหรือไม่ ไม่น่าใช่ ไป ไป เออ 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 สวย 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 เวล7แล้ว เออ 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 บ้านะ เจ้าคอยคิง แกจะทำเราตายกันหมด ก็ มันจะเร็วไปปะวะ ก็เจอแล้ว เจอ Pokemon Center แล้ว ที่แหล่งฟาร์มก็เจอแล้ว ผมต้องการอะไรอีกอะ เอาบุกโลกผมเวลเอาให้ได้ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ามาอีกที ปิ้ว ผมก็ไม่ต้องการมากเอาเนาะ มาไป ไม่ถึงแก ไป ไปได้สักทีโห เพราะแกเลยคอยกินแกจะทำเราตายกันหมด โอเค ผมว่านะ จบคลิปแค่นี้ก่อนไหม ผมรู้มันอาจจะสั้นเกินไปนิดนึงแต่สำหรับทุกคน ผมเข้าใจว่ามันผมหายไปนาน แต่วันนี้ผมว่าผมทำ2คลิปไง ใช่นะ ผมทำ2คลิป ก็นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกูพูดอีกแล้วเหรอนี่ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย